เป็นมงคลแก่คณะศิษยานุศิษย์ก็ดี
ตอนนี้พ่อปู่ได้มาทรงเข้าร่างของปู่ฤาษีเณรแล้วนะครับ
นะครับแก่สาธุชน แก่เรือนร่างกายสังขาร
ต่อไปก็จะเป็นการ
ทุกๆคณะทุกๆท่านที่ได้เดินทางเข้าสู่นะครับยังอาสมฤาษีเนร
เดินเป็น บันไดสะพานบุญขึ้นมา
ธาตุพระพุทธคุณนะครับชื่อเสียงอันเกรียงไกรอยู่ในขณะนี้
บนอาสม ปีละครั้งนะครับ
นะครับ เพราะท่านที่เดินทางมาแล้ว
พอปู่ลงมาประทับปีละครั้งเท่านั้น
นะครับกราบไหว้บูชา
หาดูยาก
ความเลื่อมใสความ เคารพการสักการะบูชาท่านกลับไปท่านก็จะได้
ตอนนี้ทรงเสวยมากอยู่
มีแต่สิ่งที่ดีเป็นบารมีให้แก่กายสังขารของท่านทุกๆคณะทุกๆท่านที่ได้เดินทางมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วกลับไปท่านอาจจะได้โชคได้ชัยอาจจะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์วัฒนาถาวร
ที่เป็นสะพาน
นะครับอันนี้ถ้าท่าน
นอนเรียงเป็นบันได
มีความเลื่อมใสนะครับ
ท่านเหยียบขึ้นมา
เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวนะครับอธิษฐานเอาไว้นะครับอธิษฐานเอาไว้เอา
พิธีสำคัญเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับอธิษฐานเอาไว้ความเป็นมงคลชัยความเป็นบารมีทุกโศกโรคภัยเสนียดจังไร ที่ท่านมีจะได้หมดและหายไปมีแต่โชคมีแต่ชัยความเป็นสิริมงคลทั้งหลายจะได้ก่อเกิดนะครับอธิษฐานให้ดีนะครับ เป็นมหามงคล
ตอนนี้พ่อปู่
เป็นมหายาเป็นบารมีแก่เรือนร่าง
ฤาษีเข้าทรงปู่ฤาษีเณรแล้วนะครับ
นะครับ ในช่วงนี้
กำลังเดิน
พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธได้ทำการเหยียบแล้วนะครับเอา
เหยียบ
ลุกขึ้นได้เลยครับลุกได้เลยครับลุกขึ้นได้อธิษฐานนะครับ
แล้วนะครับ
เขาเรียกว่าต่างจิตต่างใจกันอธิษฐานใครอธิษฐานมันนะครับเสริมเป็นมงคลอันเลิศล้ำเสริมเป็นบารมีอันสูงส่งในวันนี้นะครับขอให้ทุกคณะทุกท่านโชคดีมีชัยคิดสิ่งประการใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นี่ใครจะเชื่อก็ไม่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นมงคลทั้งหลายแก่เรือนร่างความเลื่อมใสความศรัทธานะครับแก่บุคคลแก่บุคคลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธได้ทำการเหยียบนะครับเรือนร่างอธิษฐานนะครับอธิษฐานให้ดี อธิษฐาน แก่กายสังขารของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งละน้อยทละอันสิ่งที่ดีเป็นบารมีให้แก่เรือนร่างทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาเข้าสู่ยังอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณในวันนี้ถือว่าโชคดีมีชัยกลับไปก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่กิจการการงานเสริมเป็นบารมีอันเลิศล้ำแก่กายสังขารของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดเป็นมงคลให้บังเกิดผลนะครับทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆจะได้ไม่มาเบียดเบียนและบูชาเสริมยังราศีกายสังขารของท่านเองนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านโชคดี